มา warm ก่อน มา warm ก่อน ค่อยขี่จริงนะ แต่ถ้าขี่ตรงไปนี่คือชิคเข้าขอนแก่นในเมืองนะคะ ตอนแรกว่าจะแบบไปเล่นในเมือง แต่ก็ คง ไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวเราออกไปเติมน้ำมันก่อน เราไปสำรวจ แถวแถว สายกลางดีกว่า วันนี้ก็เราก็จะกลับแล้วนะคะ แต่ว่าออกไปเติมน้ำมันก่อน เราจะกลับว่าจะออกจากบ่ายโมง โอ้ยอากาศดีมาก ตอนแรกคิดว่าจะหนาวใส่เสื้อมาร้อนนะนี่ เพราะว่าชิคว่าชิคจะออกสายๆเพราะว่า ตอนแรกอะมันหนาว ไอ้นี่ดูเป็นคนไม่ดีเลยกู ว้าว ในตลาดคนเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มามอมก่อน มาวามก่อน ค่อยขี่จริงนะ แต่ถ้าขี่ตรงไปนี่คือชิคเข้าขอนแก่นในเมืองนะคะ ตอนแรกว่าจะแบบไปเล่นในเมือง แต่ก็คง ไม่ได้ไปนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอให้เราไปก่อน ควักไวๆ ไปแล้ว นี่ไงทุกคนตอน กลางวันก็จะแบบเนี่ย เมื่อก่อนตอนเย็นๆนะคะ อยู่แถวนี้ก็จะแบบ มาขี่รถเล่นบ่อยมาก อากาศมันดีมากนะ เส้นนี้ไม่ค่อยมีคนวัยรุ่นชอบมาขี่เล่นกัน แต่เมื่อก่อนถนนมันดีกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ถนนมันไม่ค่อยดี เมื่อก่อนถนนเรียบ โห เห็นวัยรุ่นมาขี่รถเล่นบิดกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ยุคชิคนู่นนะ ยุคนู้นนะคะ ยุคนู้น ที่โรงเรียนนะคะ แวะโรงเรียนก่อนแป๊บนึง ตอนแรกอะแวะ ตอนเย็นมันมองอะไรไม่เห็นนะทุกคน เดี๋ยวค่ะ เนี่ยเราแวะ โห ตรงนี้ใหม่ แต่เมื่อก่อนตรงนี้เป็นฝ่ายปกครองนะคะ ตรงนี้โรงเรียนบ้านไผ่ อ๋อ คือชิคไม่แน่ใจว่ายังมีแบบสระน้ำอยู่หรือเปล่านะ มันจะแบบทะลุออกหากันได้อะตรงนู้น สวัสดีค่ะ โอ้ทำใหม่แบบเยอะมากเลยอะทุกคน อันนี้โรงเรียนนี่อาคารนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลย นี่เมื่อก่อนตรงนี้คือมันจะวนบ้านพักอาจารย์ตรงนี้ได้โหแต่นี้เขาทำใหม่ อย่างดีแล้ว นี่โรงอาหาร นี่ไม่รู้ว่าตรงนี้ยังเป็นห้องดนตรีอยู่หรือเปล่านะ เมืองช่างเหมือนเดิมนี่ มันจะมีสระน้ำโอวัลตินด้วย เมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยว่าเพื่อนๆมานั่งตรงนี้กันนะแบบเวลาพักเที่ยงอะไรเงี้ยชอบเข้าไปในอาคารนี้ตากแอร์เย็นๆ โอ้ ทุกอย่างก็ยังคงมีความเหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าก็ เปลี่ยนใหม่นี่ไงเขาเรียกสระโอวัลตินนะคะที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกสระโอวัลตินนะ อ๋อเหมือนเดิมอยู่อ๋อทำให้ดีขึ้นทำมีที่นั่งขึ้นเมื่อก่อนอ่ะไม่มีที่นั่งตรงนี้นะแบบเอาขายื่นไปเลยมีบัวมีอะไรอุ้ย ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าพื้นดีขึ้น อันนี้ห้องแนะแนว อ๋อ ห้องน้ำ ผูโอ้ยมีลานจอดตรงนี้ด้วยเหรอ เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นอะไรนะที่จำไม่ได้อ๋อเป็นเหมือนแบบป่าอะไรเงี้ย คานโอ้อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนวิทยาศาสตร์ เงียบมาก โอ้โรงเรียนเก่านะคะ เดี๋ยวเราขอจอดถ่ายรูป แป๊บหนึ่งเป็นที่ระลึก นี่ต้องเห็นบอผอต้องเห็นบอผอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะชิค ตั้งกล้องก่อน นี่เราพาทุกคนมาชมโรงเรียน โหตรงนี้ก็อุ้ยตรงนี้มีที่นั่งดีกว่าเมื่อก่อนยังนะคะเมื่อก่อนยังไม่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้ เนี่ย เราก็ ขอตั้งก่อนนี่ ให้เห็นโรงเรียนบ้านไผ่สักหน่อย สักนิดสักหน่อย หนึ่งสองสาม เยี่ยมเยียนโรงเรียนเก่า ถ่ายหรือยัง <laughs> หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยใครถ่ายรูปให้วิชิก ส่วนใหญ่วิ ทำคนเดียวนะ ถ่ายเองคนเดียวนะคะ นี่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนเก่าสักหน่อย ฮะ สวยนะนี่ เอาอีกรูปเอาอีกรูป